คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ มาดูหวยฮานอยนะคะ พิเศษปกติและ VIP เนาะสูตร1นะคะ เลขกำลังวันนะคะเพื่อนๆเนาะพิเศษออก703นะคะ แล้วก็55นะคะ03เข้าตรงๆตัวที่ต้อมเจาะให้ด้วยนะคะ แตกตรงๆนะคะ ส่วนปกตินะคะ967นะคะ ไม่เข้าเนาะ08นะคะ ท่านไหนที่วิ่ง0ก็เข้าหลักหน่วยเนาะเข้า08นะคะ55พิเศษไม่เข้าเนาะต้องไม่ได้เจาะเลขเบิ้ลนะคะ มาดู VIP ค่ะ VIP 788ไม่เข้านะคะ เลขเบิ้ลเนาะแล้วก็47ไม่เข้านะคะ เพื่อนๆคะเลข3ตัวแตกตรงนี้นะคะ703นะคะ ในตารางเนาะเลขกำลังวันนะคะ พิเศษเลยนะคะ703นะคะ เรามาดูของวันที่21กันเลยนะคะ ฮานอยพิเศษปกติ VIP วันที่21เลขสูตร1นะคะ เลขกำลังวันเนาะมีเลข0เลข8 4 1 3 7 6นะคะ เลขเด่นคือเลข1และเลข3นะคะ มี1001 1331 1441 1881 3003 3443 3663 3773นะคะ ตัวการคือเลข4นะคะ ตรงนี้เนาะมี4004 44 4774กันไว้นะคะเพื่อนๆ4884เนาะแล้วก็1661เป็นตัวที่ต้องชอบนะคะ3883 6776แล้วก็8008นะคะเพื่อนๆวิ่งเลข1รูดเลข3นะคะ แล้วเพื่อนๆคะอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ เพื่อนๆคะต้อมจะรวม สูตรเลขเด่นนะคะ3นอยเนาะแล้วก็วัดใจ3นอยในคลิปเดียวกันเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเนาะเราไปดูกันเลยนะคะ เพื่อนๆคะเรามาดูหวยฮานอยนะคะ พิเศษปกติ VIP เนาะ วัดใจ3นอยนะคะเพื่อนๆวันที่20ที่ผ่านมาเนาะผลนะคะเพื่อนๆออก เนาะพิเศษ703นะคะ แล้วก็55เนาะไม่เข้านะคะ03 55ไม่เข้านะคะ รอบปกตินะคะ967เนาะแล้วก็80นะคะ ไม่เข้าเนาะทั้งบนทั้งล่างนะคะแล้วรอบ VIP ค่ะ788แล้วก็ 47 นะคะ 88 ไม่เข้าเข้า 47 นะคะเพื่อนๆ แตก 47 เนาะตัวที่ต้องเจาะก็ตรงๆเลยนะคะเข้าตรงๆเนาะ แตก 47 นะคะ เรามาดูกันต่อของวันที่ 21 นะคะเพื่อนๆ หวยฮานอยรวม3นอยนะคะสูตรวัดใจ3นอยนะคะเพื่อนๆมีเลขนะคะในตารางตรงนี้เนาะมี5ชุดนะคะ มีเลข1นะคะ เลข4นะคะ เลข5เนาะ เลข3นะคะแล้วก็เลข8นะคะ1 4 5 3 8นะคะเพื่อนๆต้อมจะจับวินเลขในตารางเลยนะคะ เนาะ มี1441นะคะ1551 1331 1881นะคะ4554 4334นะคะ4884เนาะ5335นะคะ5885ค่ะและตัวสุดท้ายนะคะ3883ค่ะ ต้อมจะเจาะเลขเน้นให้เพื่อนๆนะคะ เน้นเนาะ15นะคะ18ตัวสุดท้ายก็คือ58นะคะ เพื่อนๆท่านไหนชอบเลขเดียวกับต้อมก็ตามได้นะคะ15เนาะ18แล้วก็58นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ ต้อมขอให้ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆเนาะเพื่อนๆคะเรามาดู เลขเด่น3นอยกันต่อนะคะคลิปนี้เนาะมี3สูตรนะคะเพื่อนๆต้อมจะรวมนะคะ อย่าง ลาวสตาร์นะคะมัดรวมทุกลาวต้อมก็จะรวมในคลิปเดียวกันเลยสูตรในตารางสูตรวัดดวงแล้วก็เลข3ตัวนะคะหวยหุ้นก็จะรวมกันเลยนะคะเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลาดูหลายรอบนะคะไม่ต้องแยกคลิปแล้วเนาะต้อมจะรวมกันหมดเลยเนาะดูทีเดียวไปเลยนะคะ เรามาต่อกันที่เลขเด่น3นอยนะคะ มาดูนะคะหวยฮานอยพิเศษปกติ VIP สูตรเลขเด่น3นอยนะคะวันที่20เนาะเพื่อนๆคะ703แล้วก็55นะคะไม่เข้าเนาะทั้งบนทั้งล่างนะคะปกตินะคะ967แล้วก็80นะคะไม่เข้าเนาะรอบ VIP นะคะ788แล้วก็47นะคะ88ไม่เข้า47เข้านะคะเพื่อนๆเข้าตัวกลับเนาะ นะคะมาดูแนวทางของวันที่21กันต่อเลยนะคะ มาต่อกันที่หวยฮานอยนะคะรวม3นอยเนาะเพื่อนๆคะสูตรเลขเด่น3นอยนะคะ เลขเด่น3นอยต้องให้6หางนะคะเพื่อนๆ เลขเด่น3นอย6หางนะคะ เจาะแบบเน้นๆไปเลยนะคะเพื่อนๆมาดูที่พิเศษกันเลยนะคะ พิเศษเนาะ มี1331นะคะ3553 4994นะคะ5775 8118และตัวสุดท้ายนะคะ9119เนาะมาดูรอบปกติกันนะคะเพื่อนๆรอบปกติเนาะ6หางเหมือนเดิมนะคะ0660 4774 5665 6776นะคะ7997 8448เนาะมาดูรอบ VIP กันนะคะ VIP เนาะ0110นะคะ4004 4994นะคะ6446 5885นะคะและตัวสุดท้ายเนาะ9779นะคะเพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ เพื่อนๆคะคอมเมนต์บอกต้อมด้วยเนาะว่าชอบแบบรวมแบบนี้นะคะดูทีเดียวไปเลยหรือว่าจะให้ต้อมแยกเหมือนเดิมเนาะแยกเป็นสูตรหนึ่งเลขกำลังวันสูตรวัดดวงสูตรวัดใจแล้วก็เลขเด่น3น้อย6หางนะคะแล้วก็เม็ดเดียวหรือว่าจะให้ต้อมรวมแบบนี้เนาะง่ายนะคะดูทีเดียวรวมกันไปเลยเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะคะทั้ง คนให้แนวทางแล้วก็คนดูแนวทางนะคะเพื่อนๆ ขอให้ทุกท่านนะคะรวยๆเฮงๆปังๆ มีความสุขความเพลิดเพลินนะคะ กับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะเพื่อนชอบสูตรไหนรักสูตรไหนสูตรไหนมีเลขถูกใจนะคะ ก็นำไป เล่นไปซื้อได้เลยนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ แนวทางที่ต้อมให้เนาะต้องฝากกดติดตาม กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องต้อมด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทั้งหมดเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะเพื่อนๆต้อมลงคลิปแนวทางหวยฮานอยนะคะหวยลาวสตาร์มัดรวมทุกลาวนะคะ แล้วก็ หุ้นนะคะ รวมทุกหุ้นนะคะเพื่อนๆแล้วก็ยังมีหวยมาเลหวยลาวพัฒนาหวยรัฐบาลไทยนะคะเพื่อนๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทั้งหมดจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะต้อมพารวยนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อันตรพานอันตรธานให้เสื่อมสูญพระเดชคุณขจัดโพยภัย สุขสดใสสวัสดีมีมงคล สุขสดใสด้วยอำนาจบุญบันดล